เมาช่ำยำบันเทิง
เปิดสาเหตุสมรักคำสิงห์เข้า ICU ด่วน พร้อมเผยความในใจเบสคำสิงห์สุดห่วงผู้เป็นพ่อ จากหัวอกคนเป็นลูกสาวเบสรักวนีคำสิงห์ล่าสุดได้ออกมาแจ้งข่าวพ่อสมรักคำสิงห์เข้า ICU พร้อมเปิดสาเหตุหลังมีอาการไม่มีแรงซีกซ้าย จึงพาพ่อมาโรงพยาบาลและตรวจอย่างละเอียด สรุปได้ว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบข้างขวาเลือดจึงไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ซึ่งก็ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งเบสนั้นได้ส่งกำลังใจให้พ่อ รอให้พ่อตื่นมาคุย บอกว่ารักและเป็นห่วงมากๆ บอกให้พ่อสู้ๆ และจะรออยู่หน้าห้อง เปิดโพสต์ข้อความตามนี้ว่า ตอนนี้พ่อบาสเข้าห้อง ICU นะคะสำหรับใครที่ติดต่อพ่อไม่ได้ โทรศัพท์พ่ออยู่กับเบสค่ะ เนื่องจากเมื่อเช้าพ่อมีอาการไม่มีแรงซีกซ้าย จึงพาพ่อมาโรงพยาบาล และตรวจอย่างละเอียด สรุปได้ว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบข้างขวา เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ พ่อเลยไม่มีแรงซีกซ้ายค่ะ และพ่อต้องนอนดูอาการในห้อง ICU ไปก่อนค่ะ เพื่อให้หมอดูอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งตอนนี้พ่อบาทก็หลับอยู่ตั้งแต่ถึงโรงพยาบาล ถ้าอาการคืบหน้ายังไงเบสจะมาอัปเดตนะคะ ขอให้พ่อหายไวๆ เบสรักพ่อรีบกลับมาซ่าเหมือนเดิมเลย เบสจะรอพ่อตื่นมาคุยกับเบสนะ รักและเป็นห่วงมากๆ สู้ๆนะพ่อ รออยู่หน้าห้องนะโดยก่อนหน้านี้คุณพ่อสมรักก็เพิ่งได้เผชิญกับอาการหูดับมา ซึ่งในตอนนั้นก็ทำเอาหลายคนตกใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเหตุการณ์ที่ทำให้คุณพ่อของเธอแก้วหูทะลุทั้งสองข้าง และต้องใส่เครื่องช่วยฟัง ในตอนนั้นสาวเบสก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า เขาบอกว่าเขาไปเล่นฉากบู๊ ฉากยิงปืนแล้วหูอื้อ กลับมาก็เลยเอาแอลกอฮอล์หยอดทำความสะอาด เขาบอกหยอดแล้วมันซ่า และมันก็สดชื่น แล้วก็หยอดจนหายอื้อ แต่ปรากฏว่าแก้วหูทะลุกลับมาได้ยินเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ต้องใช้เครื่องช่วยฟังอย่างเดียวเป็นทั้งสองข้างเลย แต่ข้างขวาจะหนักกว่า ทะลุรูกว้างกว่า ส่วนอีกข้างยังฟังได้อยู่ คือแอลกอฮอล์มันเข้าไป แล้วเขาหยอดทุกวันจนหาย สมมติมันอื้ออาทิตย์หนึ่งก็หยอดทุกวัน แล้วมันกัดเยื่อหูมันบางมาก ต้องใส่เครื่องช่วยฟังอย่างเดียว อีกกรณีหนึ่งคือต้องผ่าตัดเพื่อไปปิดแก้วหูที่มันทะลุ ไม่ให้น้ำมันเข้าหูแล้วขึ้นสมอง เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณพ่อสมรัก อาการเก่าก็ยังไม่หาย อาการใหม่ก็ทับซ้อนเข้ามาอีก บอกเลยว่าหลังจากที่สาวเบสได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจสาวเบสและครอบครัวคำสิงห์เป็นจำนวนมาก ยังไงข่าวสดก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้คุณพ่อสมรักหายไวๆด้วยนะคะ
อย่าปล่อยให้หน้าหนาวต้องเหงา ได้เวลาสัมผัสบรรยากาศแห่งความสุข กับงาน Feed Music Green Fest งานดนตรีในสวนท่ามกลางลมหนาว แล้วเจอกันในวันที่ 7-8 ธันวาคมนี้ ที่มิวเซียมสยามนะคะ บอกเลยว่างานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย